สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คอฟุตบอลครับของเดอะนัทเทพบอลประจำหน้าคลิปทุกคนทุกท่านครับวันนี้เราเจอกันครับกับวันพฤหัสบดีและโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิมนะวันนี้เราโฟกัสกันที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดี กับพี่ๆ เอฟ ซี ของฟุตบอลครับประจำหน้าคลิปด้วยละกันนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผลประกอบการยอดเยี่ยมมากนะครับก็ยกไปทางด้านของลิเวอร์พูลแค่คู่เดียวนะครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคและทางด้านของ เป เอส เจ เป็นไปตามบทสรุปที่นัดวางไว้หน้าคลิปเลยนะครับส่วนใครนะครับอยากรับแนวทางฟุตบอลนะครับที่มากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมาโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้คู่แรกนะครับห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตามเวลาบ้านเราครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมครับระหว่างเจ้าถิ่นอย่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนจากเยอรมนีนะครับอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับแนวต้านไม่มีนะครับเงื่อนไขเสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจาะลึกไปดูภาพรวมขุมกำลังประกอบกับผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมชั่งน้ำหนักกันเรียบร้อยก่อนขึ้นก่อนที่จะขึ้นชกนะครับวันนี้แล้ววันนี้ครับยังคงเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมจากเยอรมนีอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมากกว่านะครับโคเปนเฮเกนห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับพวกเขาสะดุดแพ้ไปหนึ่งชนะสองและเสมอสองส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผลงานในลีกสามเกมแรกไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเป็นการหลุดแพ้ไปหนึ่งเกมหลุดเสมอไปหนึ่งเกมและเก็บชัยชนะได้เพียงเกมล่าสุดที่เอาชนะทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้นะครับก็มีการ นะครับปลดทางด้านของกุนซืออย่างเทนฮากครับเพียงสองเกมแรกเท่านั้นเองนะครับแต่เกมล่าสุดเปลี่ยนกุนซือเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยผลงานของพวกเขากลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ด้วยเรื่องของชื่อชั้นมาตรฐานของลีกรวมไปถึงคลาสของตัวนักเตะครับยังคงเชื่อมั่นเชื่อใจครับวันนี้เรเวอร์คูเซ่นบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสบุกไปลุ้นถึงชนะได้เลยมองทีมเยือนอย่างเรเวอร์คูเซ่นได้เลยครับ คู่ที่สองครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเจ้าถิ่นจากอังกฤษครับอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านครับต้อนรับผู้มาเยือนจากลาลีก้าสเปนอย่างบาร์เซโลนาครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับไม่มีแนวต้านครับเงื่อนไขเสมอไหนเสมอการเจาะลึกไปดูภาพรวมขุมกำลังและผลงานโดยรวมครับของทั้งสองทีมมาให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดนัดแนะนำครับให้มองทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้เลยนะครับนิวคาสเซิลเองครับแน่นอนนะครับวันนี้ได้เปรียบเทียบในบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่าผลงานจากสี่เกมนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาไม่ดีเลยนะครับเป็นการหลุดเสมอไปสองหลุดแพ้ไปหนึ่งนะครับแล้วก็ ชนะได้เพียงเกมเดียวจาก สี่ เกมหลังสุด ส่วนบาร์เซโลนาผลงานยอดเยี่ยมครับ สี่ เกมแรกในลาลีก้าสเปนนะครับพวกเขาเนี่ยยังไม่เคยแพ้กับใครเลยครับเป็นการหลุดเสมอไปเพียงหนึ่งเกม และสามารถเก็บชัยชนะนะครับไปได้ถึง สาม เกมนะครับวันนี้บอกแบบนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะครับบาร์เซโลนาอาจจะไม่มีทางด้านของรามินยาเมา แต่ว่าตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่ครับไม่ว่าจะเป็นราฟินยาเรวันดอฟสกี้นะครับตอเรสนะครับดานี่โอโมนะครับก็ยังถือว่าครบครัน ส่วนนิวคาสเซิลครับฤดูกาลนี้มีปัญหาอย่างหนักนะครับตั้งแต่ปล่อยอิซักเนี่ยไปให้กับด้านของลิเวอร์พูลคุณภาพในเกมรุกถดถอยไปเยอะมากนะวันนี้มีกอร์ดอนโตนาลี่ตัวใหม่นะครับอย่างนิกวอเตอร์มาเดนะครับก็ถือว่าสภาพความพร้อมของนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับบวกความได้เปรียบในบ้าน วันนี้บาร์เซโลนาอาจจะไม่ได้เจองานหมูนะครับเจอทีมอย่างนิวคาสเซิลแต่เชื่อว่าปิดประตูแพ้และหากถามหาผู้ชนะ ในเรื่องของรูปแบบเกมคุณภาพในเกมรุกความหลากหลาย ยังมองว่าบาร์เซโลนาดีกว่า วันนี้ลุ้นเบียดชนะได้ครับสำหรับบาร์เซโลนามองทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาได้เลยครับ ปิดท้ายกันที่คู่ที่ สาม ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นตัวแทนจากอังกฤษครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเจอกับทีมจากอิตาลี อย่างนาโปลีนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นครับเขาหยิบยกและมองว่าเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่ำคืนวันนี้ดูดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ในถิ่นเนี่ยบังคับชนะเท่านั้น หนึ่ง ประตูยกครับสองประตูถึงจะได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมนะครับมาให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดนัดแนะนำครับให้มองทีมเยือนอย่างนาโปลีได้เลยนะครับวันนี้ถ้าจะแพ้เต็มที่หนึ่งเมล็ดไม่เกินนี้อย่างแน่นอนจบเจ้ายกเย้ากันไปแต่ลุ้นให้เสมอได้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสี่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาหลุดแพ้ไปสองแล้วก็ชนะไปสองเกมก็ยังถือว่าไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะครับส่วนนาโปลีเก็บชัยลวดในอิตาลีนะครับสามเกมติดนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับวันนี้เจ้าถิ่นอย่างซิตี้นำทัพมาโดยฮาแลนด์นะครับมีโรดี้มีฟิลโฟเดนมาสอดแทรกนะครับส่วนนาโปลีวันนี้นำทัพมาโดยเควินเดอะบอยที่มีโอกาสได้เจอกับทีมเก่าด้วยนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของแม็กโทมินีรวมไปถึงทางด้านของรัสมุสฮอยลุนคือวันนี้บอกแบบนี้ละกันครับจริงอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเรื่องของผลงานนะตอนนี้เนี่ยนาโปลีไม่ใช่งานที่ง่ายสำหรับซิตี้เลยนะครับและบอลอิตาลีเป็นบอลที่เกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่แล้วนับวันนี้ ถ้าจะแพ้จริงผมมองว่าวูดบิดสูสีหนึ่งประตูเท่านั้นไม่เกินนี้อย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะจบผลเสมอด้วยมองทีมเยือนอย่างนาโปลีได้เลยครับสามทีมวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ